สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋า เหมือนเดิมแล้วเหมือนเหมือนเดิมแล้วเช่นเคย <laughs> มากับน้องกัปตันเหมือนเดิมเพื่อนจ๋าโอเค เมนูวันนี้ของแม่แวนมีเมี่ยงวันนี้อยากนึกอยากกินเมี่ยงกุ้งเพื่อนจ๋า
อุ้ยเฮ้ย
<laughs> อยากกินเมี่ยงกุ้งเพื่อนจ๋าหลังจากที่เราไปไปวัดมาแล้วออกพรรษามาเรียบร้อยไปวัดมาเรียบร้อยแล้วจ้าแล้วก็หิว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 ไปใส่บาตรวัดมาเพื่อนจ๋าแล้วแล้วก็มาทำเมี่ยงเมี่ยงกุ้งเพื่อนจ๋าแล้วก็มีแมงกะพรุนด้วยนึ่งไปแล้วมันหดโอเค
มา
น้องกัปตันมีอะไรเอ่ยของน้องกัปตันน้อง
ซูชิกับพิซซ่าค่ะ
ว้าวน่ากินมากๆเลยโอเคมาจัดกันเลยจ้า มามาเพื่อนๆจ๋า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ามากินด้วยกันเด้อวันนี้
บอก เอฟซี
ของ
ว่ากับมันจะกลับแล้ว
เออโอเคมาจากเพื่อนจ๋า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ามากินด้วยกันค่ะเพื่อนจ๋าวันนี้ ผักแล้วก็มีเยอะแยะเลยมาจัดเลยน้องกัปตันชิมเลยจ้าจัดเลยจ้าจัดเลยจ้าวันนี้จัดเลยจ้าหิวแล้วจ้า
นี่ ดูสิ
พิซซ่า น่ากินมากๆเลยโอเคอุ้ยทำไมร้อนจังอะ ชิมดิ หัวขาดจังหน่อยเพื่อนจ้า วันนี้บอกแม่แม่ เอฟ ซี นะวันนี้นะน้องกัปตันจะกลับพรุ่งนี้แล้ว
ทำไมเจอกันอีกแล้วอ่ะ
อันนี้แมงกะพรุน อืมอืมอร่อย อือหือ กุ้ง ใหญ่ยักษ์ โอ้โหมันกุ้งเพื่อนจ้า อือหือ โอ้โห อือฉลายตัวใหญ่เนาะ ซื้อมาซื้อมาร้อยหนึ่งเพื่อนจ้า
สิบตัวร้อยหนึ่ง
อืมกี่ตัวเนี่ย
สิบตัว
กี่ตัวล่ะ กินเมี่ยงขนมจีนอยู่ข้างล่างเพื่อนจ๋า โต๊ะมันเต็มเด้อ โต๊ะมันเต็มน้องกัปตันไม่เห็นเลย เห็นนิดเดียว
บางกับตัน
ใส่ใส่ ใส่ขนมจีน เดี๋ยวใส่ผักก่อนเมี่ยงวันนี้ นึกอยากกินตอนแรกว่าจะตำส้มตำแต่ว่าเบื่อเนาะเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างเถอะ
กินแต่ส้มตำส้มตำ
เออเบื่อกัปตันก็เบื่อแม่แหวะก็เบื่อ
กับตันก็เบื่อเบื่อเห็นแม่วันกินแต่ส้มตำ
เบื่อ
อืม
โอ้ยไล่จะให้กินอะไรล่ะ
กินเมี่ยง
เออนี่เออกินเมี่ยง อุ้ยคือคำใหญ่แท้ ว้ายปากใหญ่ หนึ่งสองสาม
ด้วยอ่ะ ลองกุ้งหก
อืมอืม อืมอืมอืม
เฮ้ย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 
อืม
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
อืมอร่อย อืม แมงกะพรุน อืม เรียนเมื่อไหร่ทำแมงกะพรุนน้ำมันงา ไม่ได้ทำจ้า ลืมจ้า ก็เลยเอามานึ่ง ใส่กับกุ้ง ทำกินเป็นเมี่ยงไปเลย
ไม่เป็นไร
ครับ
พอเราเราถ่ายคลิปเสร็จแล้วเรามาดูว่าคนติดตามเพิ่มไหม
ได้ครับ
ตั้งแต่แรกสี่พันหนึ่งร้อยหนึ่งเลย
อืม เพื่อนจ้ามืออื่นกลับแล้วเด้อ พรุ่งนี้น้องกัปตันกลับแล้ว พรุ่งนี้น้องกันน้องกัปตันกลับแล้ว กลับไปกลับขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟ แม่เพิ่นมาหับเพื่อนจ้าแม่เพิ่นมาหับสถานีรถไฟ มาหับมาหับมาส่งมาส่งกันค่ะส่งกันส่งกัน แม่กับไปส่ง ที่แม่แม่ไปส่งกัปตันที่สถานีรถไฟ แล้วก็แม่ปุ๋ยมารับตอนบ่ายสองเพิ่นตีตัวไปกลับเพื่อนจ้า แม่แม่กับน้องกัปตันเพิ่น <coughs> เฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารอีสานแฮปปี้เพิ่นลางานในมื้อเดียวก็เลยซื้อตั๋ว ไปกลับเพื่อนจ้าเพิ่นมาหับกัปตัน จากกรุงเทพมา <coughs> ตอนเช้าหกโมงเช้าแล้วก็มาฮอดอีกประมาณบ่ายสองสถานีรถไฟที่อุบลบ่ายสอง แล้วก็แม่แบนก็ไปส่งกัปตันที่ สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟ
บ่ายสองเพิ่นก็ตีตั๋วกลับบ่ายสองห้าสิบเพื่อนๆจ้าอืมมื้ออื่น อืม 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 แบบ อืมอืมอืม มาอีกที่สงกรานต์ ฮะ
ไข่
กินกุ้งไหม เอาไหม หลายตัวอยู่นะ
เออ ไข่ของนกอันนี้ไม่อร่อยเลยไข่นกกระทา
อันไหน อันไหน
นะ
อ๋อเหรอมันเป็นยังไงรสชาติ
เอาไข่มาก
ไข่มันเค็มเหรอ รอบหน้าก็ไม่ซื้อไง
กัปตันไม่ไม่น่าซื้อไข่นกกระทาเลย
อืมไม่ก็ไม่เป็นไรรอบหน้าเราก็ไม่ซื้อ
กัปตันคิดว่าเป็นซอสใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
เนื้อเป็นชีสเนื้อเป็นไอ้นี่เหรอเป็นอะไรวะ
ก้อนกลมกลมมายองเนสใหญ่ๆอ่ะ
อืม อ๋อเนื้อเนื้อเป็นมายองเนสโอ้โหสรรหาแบบว่าแบบของอ้วนเนาะเธอ
เอ๊ะ
อ้าวไม่บอกแม่แม่แม่ เอฟ ซี อ่ะถ้าใครคิดถึงน้องกัปตันอยากเจอน้องกัปตันไปหาน้องกัปตันที่ไหน
ที่ร้านอีสานแฮปปี
อยู่แถวไหนอะที่เนี้ยอยู่แถวไห้น
แถวสะพานเจ็ดครับ
เพื่อนจ้าเพื่อนบอกว่าเพื่อนผู้ใดคิดฮอดเพื่อนอยากอยากพ้อเพื่อน อยากเจอน้องกัปตันเออโอเคไปเจอน้องกัปตันที่ ร้านอาหารอีสานแฮปปี้ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีเพื่อนจ้าไปสะดวกสบายเพื่อนจ้า <coughs> ร้านของสาวเพื่อนร้านของสาวอาหารอร่อย
เยอะด้วย
อาหารอร่อยแล้วก็ไม่แพงเนาะ
เยอะ เยอะ
เมนูมีเมนูเยอะเยอะมากเพื่อนๆจ๋าไปอุดหนุนเดี๋ยวได้จ่ายเด้อเพิ่นก็อยู่หันละ ไปช่วยแม่เป็นเป็นช่วยแม่คีอะไรคีบีคีบินเหรอ
อืม
ทำบินเหรอ
ใช่เคบิน
อืมอืมอืม
มีแฮมด้วย
อืม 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 ช่วยแม่ทำบิน ชีบิน ความจำเก่งมาก แบบกัน ฮะ
ตั้งแต่แรกมาละมีสองร้อย
อืม โอ้ยกุ้ง แกะตรงไหนแกะตรงนี้ บางกล้อง เพื่อนจ้ะ ร้านอาหารอีสานแฮปปี้เปิดมาหลายปีแล้วเหมือนกันเปิดมากี่ปีแล้วอ่ะ เจ้าของร้านนี่คือน้องสาวแล้วก็
ยับปุ่ม
เป็นยายปุ้มเป็นเจ้าของร้านเพื่อนจ้าไปเด้อผู้ใดอยู่ผู้ใดตาแฮปปี้กับน้องเคยเพื่อนจ้าผู้ใดอยู่แถวนนทบุรีเด้อไปกินได้เด้อไปสั่งได้
แล้วก็แต่ปี้ ห้าหกปีแล้วมั้ง
ห้าหกปีแล้วป่ะมันมาห้าหกปีแล้วเปิดร้านอาหารอีสานแฮปปี้หกปีห้าหกปีแหละ แต่กี้ก็ เฮ็ดงานอยู่นำเพิ่นล่ะเพื่อนจ้าพอดีว่ามันมีโควิดเนาะก็เลยมาอยู่บ้านมาอยู่บ้านก็เลยเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ก็เลยบ่ได้บ่ได้ไปเลยเพื่อนจ้า ก็เลยไม่ได้ไปเลย อืม เท่าที่เห็น
ไม่แรง
ครับ
กัปตันน่าจะกินหมดตอนเวลาสิบอะ ว่าไหม
อืม
กัปตัน
รอแม่หน่อยสิ มันรับเพื่อนๆ ติดถนนใหญ่เพื่อนจ้าสะพานที่ไหนนะสะพานเจ็ดแล้วก็ลงลงมาสะพานลอยข้ามสะพานลอยเอ้ยสะพานลอยที่สามหรือที่สี่
พอขึ้นสะพานอะไรแล้วก็เลี้ยวแล้วก็ตรงไปแล้วก็ โค้งมาแล้วก็จะขับมาเจอร้านอีสานแฮปปี้
อ๋อเจอเอ่อกระเซิร์ชหารถเพื่อนๆ อืม
อยู่อยู่สี่เลนอะ
อืม
ถนน
อืม แบบเลนใช่ไหม
สี่เลน
อ๋อเหรอ อืม อืม
อะไร
ต้มไก่
กบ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 
อุ้ย กุ้ง เจอกันใหม่เมื่อ ปิดเทอมหน้า ไอเราก็คิดถึงเลยไอเราก็ว้าวุ่นเลย
หมดเวลาสิบนาทีจริงด้วยอ่ะกับตันบอก
นี่เหรอโอ้โหเก่งมากเลยอ่ะอืมกุ้งตัวใหญ่มากเลยจริงๆต้องซื้อกุ้งตัวเล็กกว่านี้นะอันนี้มันคำใหญ่เพื่อนจ้าสิแต่จังบ่อยากกินเมียง
อืม กบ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 
มันอ้าปากกว้าง อ้าปากกว้างมากอาย โอ้ยโหซดน้ำจิ้มเลยเหรอ
เค็มไป
น้ำจิ้ม <laughs> อิ่มไหมกินกุ้งกับแม่ไหม ฮะไม่กินเหรอ
เค็ม
เค็มก็ไปซดมันทำไมแล้ว โอเคยังไม่อิ่มเลยนี่เหลืออีกสามคำแป๊บนึงดิ อุ้ย ที่ทำไงแท้ อืม
เค็ม
อืม อืม อดกันหมดแล้ว
หมดทุกอย่างอ่ะ
อืม
ซอสซอสไม่เว้นกินซอสกินน้ำซอสเรื่อยๆซอส
อืม เจ็บหน่อย แป๊บนึงได้ไปปิด ปิดไฟก่อน
แอะ แม่แอนไปนั่งก็ได้นี่ โก๊ะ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 
แล้วสามคำ
โก๊ะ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 
แป๊บเดียวโอ้ยอย่าทำสิโต๊ะจะพัง อืมอืมจับ เบื่อละ เดี๋ยวไปกินต่อ เราสิไปแล้ว เหลือกุ้งกี่ตัวเนี่ยโอ้โห โอเค มารับแม่แม่เลยโอเคเดี๋ยวกินต่อเพื่อนจ้าเพื่อนสิไปเล่นเกมแล้ว โอเคค่ะเพื่อนจ๋า ถ้ากินไม่สุภาพกินมาต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าด้วยสวัสดีค่ะ อย่าลืมน้องกัปตันนะคะบ๊ายบาย